สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel เลยจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว ขอโทษขออภัยด้วยจ้านั่งบ่สุภาพแน่ ขัดสมาธิเพราะว่า มันนั่งกับพื้นจ้า อ่า มื้อนี้แม่ทิพย์จะมาแกะกล่องจ้าแม่ทิพย์ได้มาสมใจแล้วจ้า แม่ทิพย์ก็เลยสิมาแกะกล่องอ่าไฟที่แม่ทิพย์ได้มาจ้ะ กะ ให้รีวิวบ่แม่นรีวิวดอกจ้าเพราะว่าแม่ทิพย์รีวิวของบ่เป็นดอก แต่เว้าก็ยังเว้าผิดเว้าถูกอยู่ บัดนี้มาเบิ่งนำกันจ้าว่าไฟที่แม่ทิพย์ได้มาเป็นไฟอ่า สำหรับปลูกผักจ้ะ นี่จ้ะ กล่องยาวๆด้วยจ้ะ เนี่ย จะเขียน เห็นบ่จ้ะ เนี่ยจะเขียนบอกว่าเป็น แอล อี ดี เพน ปลูก ตัวนี้เป็นไฟจ้ะนี่เป็นอันนี้มัน ที่นี่แม่ทิพย์ก็สิมาแกะจ้ะก่อนแม่ทิพย์จะเอาไปปลูกไปเข้าในโรงปลูกจ้ะ มาแกะนำกันกับแม่ทิพย์จ้ะ ไปเอามาหมู่บ้านจ้ะ เอามาหมู่บ้านนี่ละกะ มาหอดจังว่ามาหอดหมู่บ้านนี่บ้าน มีแต่หิมะเต็มไปหมดเลยจ้ะ ตั้งแต่เพราะว่าไปสองมือ บัดนี้ กลับมาหมู่บ้านนี่ หิมะเต็ม มาหอดบ้านจังหัวมีหิมะไหมจ้ะ แกะก่อนจ้ะ ว่ามึงว่าข้างในมันเป็นยังไงไหมจ้ะ นี่เพราะว่าแม่ทิพย์สั่งมา สองแผง นี่จ้า เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงว่าข้างในมันเป็นยังไง นี่จ้ะ ข้างในเขาจะเป็นจังซี่จ้ะ นี่จ้ะ แม่ทิพย์กะมันเป็นไฟเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็บ่กล้าเฮ็ดหลายเพียงแต่ว่ามาเปิดมือซื่อแม่จ้ะ เขาจะเป็นจังซี่ นี่ออกกันจ้ะ อ๋อก็จะเป็นจังซี่จ้ะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นถุงติด ช่วงนี้ติดเกาะด้วยจ้ะออกนอกบ้านบ่ได้เพราะว่า อ่าทางทางออกไปอ่ะมันมัน มันเป็นค่อยๆไหมจ้ะมันเป็นแบบสไลด์ไหมจ้ะ บัดนี้เพราะมันเป็นหิมะล่ะ หิมะมันบ่ทันได้ละลายแล้วมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแข็งไหมจ้ะ นี่ เดี๋ยวแม่ทิพย์ออกให้มึง ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นสายเป็นสายแบบว่าสายห้อยไหมจ้ะ เป็นสายห้อยเขา เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นอย่างสี่จ้ะ เนี่ยข้างในเขาจะเป็นอย่างสี่จ้ะเนี่ยเป็นหลอดไฟนะจ้ะเป็นไฟสีเขา เนี่ย เป็นไฟสีเขา สิจ้ะเห็นบ่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นตะปุ่มตะปิ่มน้อยๆนี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะตะปุ่มตะปิ่มน้อยๆนี่คือเป็นไฟสีเขาจ้ะ มันนี่ก็มันบ่มีหยังหลายนะจ้ะมีแค่เนี่ยจ้ะ เนี่ยแล้วก็ปลั๊กเสียบ มีแค่นี้ แม่ที่ไปซื้อมาสี่สี่แผง เนี่ย แผงนี่ก็คือกันจะเห็นบ่เขาจะเป็นแค่นี้เอง เนี่ยบ่มีหยังหลายเลยตัวนี้ก็จะเป็นข้างในหลอดเนี่ยเนี่ยคือหลอดของเขาจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยหลอดเป็นหลอดกลมๆจ้ะ เป็นหลอดพลาสติกกลมๆแต่ว่าตัวข้างในอ่ะจ้ะนะข้างในจะเป็นน้อยๆแน่ๆนี่จ้ะตัวอยู่ข้างในเป็น ตัวนั้นล่ะเป็นตัวสีเป็นตัวอันนี้ของเขาจ้ะเป็นตัวหลอดไฟไหมจ้ะ แต่ตัวพลาสติกตัวนี้จะเป็นพลาสติกแบบ ครอบไว้ซื้อไหมจ้ะ แค่นี้เองจ้ะบัดที่นี่ก็สิ ตัวนี้ก็เป็นตัวห้อย โอ้ตัวนี้เป็น ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้เป็นตัวปิดตัวเปิด เนี่ย เป็นน่าไม่ที่ว่าน่าจะเป็นดึงแบบปิดเปิดไหมจ้ะเนี่ยสาย ปิดเปิดแต่ว่ารู้สึกว่า แฟนบอกว่าแฟนสั่งเอ่อแบบว่าปิดอัตโนมัติบ่ฮู้ว่า ตั้งไฟแบบปิดอัตโนมัติไหมจ้ะ ต้องไปให้เพิ่นเฮ็ดอีก ติดตั้งให้จ้ะ เพราะว่า มันแค่นี้จ้ะมันบ่มีหยังหลายเลย แล้วมื้อนี้แม่ทิพย์สิฟ้าวเอาไปเฮ็ดจ้ะเพราะว่า อ่า หิมะมันลงแล้วแบบว่าข้าง มันปกคลุมหลังคาแหมจ้ะหลังคากะ พอหิมะลงแล้วมันจะมืดมันจะเฮ็ดให้มืดเพราะว่าหิมะมันปกคลุม จังว่าในในกรีนเฮาส์แม่ทิพย์ตอนนี้ก็คือมืดอยู่เพราะว่า แสงบ่มีแสงจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยต้องฟ้าวไปเฮ็ดมื้อนี้เพื่อ ย้านแนวอื่นตายหมดแม่จ้ะ ก็ บ่มีหยังหลายมีแค่นี้จ้ะมีแค่สองอย่าง แค่หลอดนี่จ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์สั่งมาสี่ ไอ้แบบเนี่ย แม่ทิพย์สั่งมาสี่หลอดสี่สี่อัน จังว่าสิพากันไปเฮ็ดแต่ว่าก่อนจะไปเฮ็ดแม่ทิพย์ก็จะ เอ่อไปเฮ็ดตัวนี้ แม่ทิพย์ก็สิไปทางเอ่อ ทั้งไอ้ไก่ก่อนจ้ะเพราะว่าไก่ไก่ก็มีปัญหาคือกันจ้ะเพราะว่าน้ำน้ำกินเขาไหมจ้ะมันเป็นน้ำแข็งน้ำกินเขาอ่ะอ่าเคยเฮ็ดไว้แล้วจ้ะเฮ็ดเป็นแบบว่าเอาเป็นหลอดไฟเอาเป็นหลอดไฟแล้วก็เฮ็ดอ่าไว้ใส่กระป๋องแบบว่ากระป๋องคุกกี้ฮีหยังสิแม่จ้ะเสียบไฟไว้ข้างล่างแล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็เอาหม้องน้ำเขาแม่จ้ะน้ำกินเขาอ่ะเอาตั้งไว้ข้างบนแบบว่าให้ไฟไฟขึ้นมีไฟขึ้นมาแล้วมันจะอุ่นแม่จ้ะให้น้ำเขาบ่เป็นน้ำแข็งบัดพวกแม่ทิพย์กลับมาเมื่อวานนี่เป็นน้ำแข็งเพราะว่าหลอดไฟในหันที่เอาใส่อะจ้ะมันเสียน้ำเขาก็เลยเป็นน้ำแข็งก็เลยมีปัญหาบัดนี้หาสั่งซื้อใส่ก็บ่ได้แม่จ้ะเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าช่วงช่วงไอ้เขาไอ้ซื้อกันหลายจ้ะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วเขาซื้อกันหลายแล้วสั่งหม่องใดเพิ่นสั่งออนไลน์เนาะจ้ะเนาะสั่งหม่องใดก็มีตั้งแต่หมดมีแต่หมดมีแต่หมดก็เลยต้องหาแนวเฮ็ดแบบว่าหาหลอดไฟมาให้เปลี่ยนใหม่แม่จ้ะบัดนี้สิออกข้างนอกก็ออกบ่ได้เพราะว่าถนนถนนเป็นน้ำแข็งที่แม่ทิพย์แม่ทิพย์เลยว่าติดเกาะติดเกาะจะช่วงนี้แต่ว่าถ้ามันบ่ตกมาอีกเดี๋ยวมันก็ละลายดอกจ้ะน้ำแข็งอ่ะได้ยินว่ามื้อนี้ช่วงบ่ายๆมันจะมีฝนตกถ้าฝนตกมาน้ำแข็งก็จะละลายหรือหิมะจะละลายไหมจ้ะก็ตัวนี้จ้ะตัวนี้บ่มีหยังจ้ะมีแค่นี้เองที่แม่ทิพย์เอามาเปิดให้มึงนี่จ้ะแม่ทิพย์มาเปิดให้มึงแล้วแม่ทิพย์จะเอาไปเข้าเข้าในโรงเอานะเดี๋ยวค่อยมึงนำกันอีกทีจ้ะว่าตอนตอนแม่ทิพย์เอาขึ้นแขนแม่จ้ะว่าสิแม่ลิแม่ทิพย์มาเริ่มมาประกอบเลยจ้ะจะเอาแขนจะเอาไฟแขนแม่จ้ะใส่ตะขอเกี่ยวเข้าหูจ้ะมันแข็งอืมเข้าเลยจ้ะก็จะประมาณนี้จ้ะบัดนี้ไอ้ตัวนี้มันบ่แข็งแรงเลยจ้ะลวดมันบ่ค่อยแข็งแรงแม่ทิพย์ก็สิใส่เชือกผูกเอาจ้ะใส่ฟางผูกเอาเนี่ยนี่จ้ะฟางที่แม่ทิพย์จะใส่ผูกผูกตรงนี้จ้ะเนี่ยผูกตรงคอคอคอลวดมันนี่จ้ะแต่ว่าตัวนี้น่ะตัวข้างบนนี่บ่แข็งแรงจักเม็ดเลยเด้อจ้ะเพราะว่ามันจะหลุดมันจะหลุดตรงนี้แม่จ้ะเพราะว่ามันยืดเป็นสองเกี่ยวมันยืดเป็นสองสองเส้นนี่จ้ะมันยืดเป็นสองเส้นแล้วตัวนี้มันมีตัวเดียวตัวยืดนี่จ้ะบ่แข็งแรงเมื่อกี้นี่หลุดไปแล้วตัวหนึ่งจ้ะเนี่ยแม่ทิพย์ก็เลยสิใส่การผูกเอาแม่จ้ะ สิบ่ใส่ตัวนี้อะจ้ะ ตัวนี้บ่ใส่ สิเอาฟางผูกเอา เพราะว่ามันร่องตัวแรกอะหลุด แม่ทิพย์จะเอาฟางผูกเอา นี่จ้ะผูกเสีย นี่ก็สิ ทางนี้ก็สิเฮ็ดคือกันจ้ะใส่ผูกสิเอา เพราะว่า ลวดบ่แข็งแรงจักหน่อยเลย กดนิดเดียวก็หลุดแล้ว ลวด แม่ทิพย์ก็จะผูกสิเลยจ้ะ แล้วก็สิออกมา นี่จ้ะ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ มันนี่ก็สิเอาไปแขวนไหมจ้ะแขวนก็สิแขวน แขวนตรงกลางสิจ้ะ เพราะว่าถ้าเขาเขาเขาต้องให้แบบว่า มันบ่ได้แขวนสูงไหมจ้ะมันต้องแขวนต่ำลงมาแน่นะจ้ะ แม่ทิพย์แขวนไปแล้วสองอันนี่อันที่สาม เดี๋ยวแม่ทิพย์จะมาแกะตัวที่สี่จ้ะ นี่แหละจ้ะเห็นบ่นี่เนี่ยนี่แหละตัวเป็นไฟของเขาจ้ะ ตัวเป็นไฟแปลงของเขา เนี่ย เป็นเล็กๆน้อยๆนะจังสันจ้ะเห็นบ่ บัดเวลาเปิดขึ้นมาจะเป็นสีนั่นสีนี้จ้ะ อืม เขาจะเป็นไปทั่วเลยจ้ะ ทั้งหลอดเลยเนี่ย เป็นจังสีเดี๋ยวแม่ทิพย์แขวนให้แขวนให้มันแล้วกันล่ะ ค่อยมาถามมามึงพร้อมกันจ้ะ ว่า แม่ทิพย์สิเปิดไฟได้บ่มื้อนี้ ละกัน นี่จ้ะ ตัวนี้ก็เป็น เป็นแนวตั้งเวลาแหมจ้ะ เป็นแนวตั้งเวลาแบบว่าเปิดปิดอัตโนมัติแหมจ้ะเนี่ย จะเป็นจังซี่ เพราะว่ายามมื้อเช้าเราบ่ต้องมาแบบว่ามาพะวงต้อง ออกมาปิดมาหยังอะจ้ะเราตั้งเวลาไว้ว่า จักชั่วโมงชั่วโมงสินะจ้ะ พอถึงเวลาเขาจะปิดเองของเขาเองไฟอะจ้ะ เนี่ย ตัวนี้ ทุกหลอดมันจะทุกทุกแปลงเนาะจ้ะเนาะมันจะมีปลั๊กจังซี้ มีปลั๊กไฟอะจ้ะนี่ปลั๊กไฟ แล้วตรงสายตรงนี้ก็เป็นสายเปิดมันไหมจ้ะนี่สายสายเปิดไฟ สายเปิดไฟจ้ะ มีปลั๊กมัน แล้วก็อีกฝั่งทางหนึ่งมันมันจะเป็นจังซี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยอีกฝั่งทางหนึ่งมันก็จะเป็นแบบ เป็นปลั๊กไหมจ้ะเป็นเสียบปลั๊ก แบบต่อพ่วงพ่วงพ่วงกันไหมจ้ะ จากประมาณอันหนึ่งต่อใส่อันสองสิจ้ะ นี่จ้ะปลั๊กเฮาก็มาเสียบใส่นี่จ้ะ เสียบใส่ตัวนี้จังเสีย ไฟ แต่ว่า เดี๋ยวแม่ทิพย์จังสิมายับขึ้นยับลงอีกที่หนึ่งจ้ะ นี่ติดแล้วก็ลองเปิดมึงแล้วจ้ะนี่ ลองเปิดแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันมีแดดอยู่หน่อยนึง มันก็เลยแนมบ่ใครเห็นปานใดจ้ะนี่ เห็นบ่แสง แสงหมองเก้าอี้นี่จ้ะนี่แสงหมองเก้าอี้นี่ แสงไฟ บัดนี้ แสงไฟเขา เพิ่นบอกว่ามันมันต้องเอาประมาณนี้ เพราะว่ามันบ่ต้อง มันแล้วแต่เฮาสิเอาสูงเอาต่ำมาจ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์เอาซ้ำนี่ก่อนเพราะว่าเพิ่งลอง เพิ่งลองมื้อแรกแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็สิเอาซ้ำนี่ก่อน มันสิได้ปรับหลายอย่างอยู่จ้ะ หลอดไฟ ที่แม่ทิพย์ว่ามันสิได้ปรับหลายอย่างแม่จ้ะเพราะว่า เสียกมันเอาเสียกผูกจังซี่นะจ้ะ เสียกตัวนี้มันจะแบบว่ามันปรับรูดรูดขึ้นรูดลงได้ไหมจ้ะ เสียกตัวนี้ บัดที่นี่มันเป็นโยกเยกมันเป็นสวิงไหมจ้ะ มันเป็นแบบ แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์จะหาแนวแบบว่า มาโยงใหม่หรือเป็นลวดเป็นหยังมาโยงใหม่แบบว่าบ่ให้มันสวิงเกินไปไหมจ้ะ เพราะว่ามันต่อ ปลั๊กไฟมันต่อกันไหมจ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์ก็สิเริ่มเริ่มเลย ทดลองแล้วมื้อนี้ล่ะแม่ทิพย์ก็สิเริ่ม ขยับขยายปลูก ผักจ้ะแต่ว่าตอนนี้ในนี่นะมีหนูจ้ะ แม่ทิพย์ว่ามีหนู เพราะว่า มันหิวด้วยมันกัดกินทุกอย่างนะมันกัดตัวนั้นอีกแล้วถุงนั้น ถุงนั้นเป็นแบบว่าเป็นไอ้ แนวกำจัดอ่า ไอ้ ตัวทากแม่จ้ะมันกัดเละหมดเลย เพราะว่ามันได้หันมันพาได้กัดบัดนี้มันกัดแล้วจ้ะ โอ้ยคักขนาดเลย มันหิวแม่จ้ะมันกินหมดเลยนี่เห็นบ่ เนี่ย ต้นเอ่อผักชีจีนแม่ทิพย์แม่มันกินได้แต่ กลางเสียมันกัดกินหมดเลยแม่จ้ะมันนี่เนี่ย เนี่ย มันกัดกินแม่จ้ะ มื้อนี้กำลังออกดอกก็กำลังสิห่อแม่จ้ะ กะหล่ำแม่ทิพย์กำลังสิห่อ เขากัดกินหมดเลย และแนวที่ดักเขาอ่ะ เขาบ่กิน แม่ทิพย์ใส่แนวดักแม่จ้ะเขาบ่เตะเลย เขามากินผักแม่ทิพย์นี่ สิเฮ็ดจั่งใดบ่ให้แม่ทิพย์สูนได้จั่งใด เนี่ย บัดนี้ในนี่ก็เย็นอยู่เด้อจ้ะก็สิว่าเย็น เนี่ยห้อยเขาเคียกิน มีทุกอย่างเลยจ้ะ จังว่า บ่อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดแม่จ้ะแม่ทิพย์ว่าแม่จ้ะ เนี่ย แม่ทิพย์ดักไว้เขาบ่ยอมกินเลย แล้วเขาไปกินแต่แนวที่แม่อาหารของแม่ทิพย์ พวกผักพวกหยังแม่ทิพย์จ้ะ นี่จ้ะ มาเว้าเรื่องไฟต่อ <laughs> แม่ทิพย์หันทางนี้ก่อนจ้ะเนี่ย ไฟ สี่หลอดจ้ะ ไปได้ทั่วอยู่จ้ะ เนี่ย สี่หลอดไปได้ทั่วผุนอยู่ไปฮอดผุนอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์สิได้ กำจัดแนวอยู่ในนี่ก่อนก่อนแม่ทิพย์จะปลูกจ้ะเพราะว่า ปลูกบ่ได้เขากินหมด นี่จ้ะ มึงสายโยง แม่ทิพย์สิได้ปรับให้มันซ้ำกันอยู่จ้ะ ไฟ ใส่ไฟเข้าไปแล้วจ้ะแต่ว่ากลางเว้นมันมื้อนี้มันมีแดด มันก็เลยแนมบ่ค่อยเห็นปานใดจ้ะ ต้องรอให้มันมืดก่อน แต่ว่า ถ้าสิได้ปลูกก็ต้องแบบว่ากำจัดของในนี้ก่อนจ้ะ ในนี้มีโต มีโตอันนึงอะจ้ะที่บ่ต้องการนี่เดียวกินผัก ไฟสี่หลอดจ้ะเพื่อนๆนี่อีกหลอดนึง ไปหอดผุนเลยจ้ะหอดตรง ตรงไม้กาดผุนจ้ะสี่หลอด นี่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็โยง โยงไฟเลยจ้ะเนี่ย แม่ทิพย์ก็ ย้ายกระถาง กระถางที่แบบว่าที่แม่ทิพย์มีผักอยู่ ไปไว้ใต้ไฟเลยจ้ะ บัดนี้ เดี๋ยวแม่ทิพย์จังสิมาเริ่มปลูกมือใหม่จ้ะ เริ่มแบบว่าเริ่มเพาะ ในผักใหม่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเริ่มเพาะนี่ต้องแบบว่าเอาไต่ เอาหาโต๊ะมาวางไว้ตั้งไว้ใต้ไฟจ้ะ สิลองมึงได้จ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์กับว่า บ่ทันได้เคยเฮ็ดคือกัน แม่ทิพย์เพิ่งมีไฟครั้งแรกจ้ะแม่ทิพย์แต่ว่าแม่ทิพย์สิลองมึงว่า เฮ็ดแบบใดมันจังสิดีมันจังสิดีกับในการ ใส่ไฟปลูกไหมจ้ะ ไฟ อาจจะแนมบ่ใครเห็น เพราะว่าแสงจ้ะแสงแดด บัดนี้ ม้วนสตรอเบอรี่ก็ยุ่งสิล่ะเอาไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ ไฟนี่ไฟปลูกนี่เป็นไฟ แอล อี ดี จ้ะแม่ทิพย์ว่ามันมันเป็นไฟปลูกโดยเฉพาะ มันบ่น่าสิร้อนนะจ้ะ แม่ทิพย์ว่า แต่ว่ามันเป็นไฟปลูกผัก นี่ แม่ทิพย์สิยังเฮ็ดหยังหลายบ่ได้จ้ะตอนนี้เพราะว่า ในนี่น่ะมีสัตว์ อาจจะเป็นหนู อาจจะเป็นหนูแต่หนูอาจจะเป็นหนูหนูใหญ่ไหมจ้ะหนูพุกหนูหยังสิไหม เพราะว่าเขามากัดกินพวกผักแม่ทิพย์ เห็นเลยแล้วแม่ทิพย์ใส่แนวดักไหมจ้ะ แนวดักน่ะเป็น แม่ทิพย์ใส่ ไก่เขาบ่กิน เขาก็ยังมากัดกินผักแม่ทิพย์จะกัดกินม้วนแบบว่า ม้วนไอ้ แนวที่เอาแนวแม่ทิพย์เอาแนวซื้อแนวมาไล่ไอ้ ตัวทากไหมจ้ะ เขาก็กินคือกันกัดถุงเพราะว่าหมก งวดก่อนแม่ทิพย์บ่เห็น ถุงยังดีๆอยู่มามึงมื้อนี้นะ บ่อยู่บ้านสองมื้อมามึงมื้อนี้ถุงถุงนั่นกัดแตกหมดแล้วจ้ะมุนหมดแล้ว เนี่ยก็เห็นขี้เห็นหยังพร้อมใจอยู่นี่เห็นขี้เห็นหยังพร้อม เนี่ยแหละจ้ะแม่ทิพย์ต้องแบบว่าแม่ทิพย์ก็บ่อยากเฮ็ดดอกจ้ะฆ่าสัตว์ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิได้เฮ็ดเพราะว่า มันกินผักแม่ทิพย์แหม เนี่ย เดี๋ยวค่อย ถ้าแม่ทิพย์สิอัปเดตให้มึงเรื่อยๆจ้าในการใส่ไฟนี่เพราะว่าไฟนี่แม่ทิพย์โยงไปจังซั่นแม่จ้ะ มันอาจจะสวิงแน่เพราะว่า หรือแม่ทิพย์สิหาแนวผูกให้มันแบบว่าให้มันบ่สวิงอยู่จ้ะให้มันแบบว่าบ่ สายบ่หยังแต่ว่าแม่ทิพย์คิดว่าคือสิบ่สายดอกจ้ะเพราะว่ามันอยู่ในนี่บ่มีลมมีหยังแม่จ้ะ ลมมันบ่ได้เข้าในนี้อยู่แล้ว ตอนนี้มันมีแดดจ้ะมันก็ในนี่มันก็อุ่นแน่มันบ่หนาวปานใด เนี่ยเพราะว่ามีแดด อ่าแล้วการแม่ทิพย์มาตั้ง ตั้งไว้เลยจ้ะตั้งเป็นแบบว่า แนวเปิดปิดอัตโนมัติจ้ะเฮาตั้งเวลาไว้ว่าเฮาสิ ให้ ไฟ อ่อนให้เปิดไฟจักชั่วโมงชั่วโมงอะจ้ะเนี่ย ตั้งเวลาไว้แล้วก็มันเขาสิเปิดสิปิดของเขาเองไหมจ้ะ ตั้งอัตโนมัติไว้ว่าจักชั่วโมงชั่วโมง ล่างมันบ่ทันได้มีหยังแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็บ่ทันเปิด แม่ทิพย์ปิดไว้ เนี่ย กุหลาบแม่ทิพย์แม่จ้ะที่แม่ทิพย์เพาะรอบสองอ่ะซ้ำรอบสอง ใส่น้ำไปซื้อเขาก็แตกอยู่นะจ๊ะ ในน้ำนี่ ในน้ำนี่เป็นน้ำแข็งเลยนะจ๊ะ น้ำเป็นน้ำแข็งขนาดอยู่นี่นี่นะจ๊ะนี่ แต่ว่าเขาแตกอยู่จ้ะนี่เห็นบ่ เนี่ย เนี่ยเป็นยอดใหม่ของเขานะจ๊ะนี่ เขาแตกขึ้นมาเนี่ยสองกิ่งสามกิ่ง กุหลาบ จังสีจ้ะเห็นบ่นะ รากยังพอได้มีนะจ๊ะ รากพอได้ขึ้นแต่ว่าเขาแตกแล้วนะ จังสิจ้ะ นี่แช่น้ำไว้ซีนะจ๊ะเขาก็แตกแล้ว รากพอได้ขึ้นดอกจ้ะ แต่ว่าเขาก็แตกสู่อันแล้วจ้ะ เสีย ใบก็เริ่มเหี่ยวเริ่มตายเลยจะเห็นบ่ นั่นจ้ะเขาแตก ทุกกิ่ง นี่กิ่งนี่ก็แตก แม่ทิพย์เราเอามาไว้ใต้ไฟจ้ะ นี่ ไฟอีกหลอดที่สอง หลอดสามหลอดสี่ไปพุ่นจ้ะพุ่น แล้วพวกตะไคร้พวกนี้ แม่ทิพย์ก็เอามาไว้ข้างล่างตะไคร้สะระแหน่ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิมาขยายใส่กระถางจ้ะตัวนี้สตรอเบอรี่ นี่สะระแหน่ สะระแหน่เห็นบ่จ้ะแม่ทิพย์ตัดออกนี่กำลังเริ่มขึ้นอีกแล้วจ้ะเนี่ย กำลังเริ่มขึ้นอีกเพราะแม่ทิพย์ตัดออกตัดต้น แก่เขาออกไหมจ้ะ นี่ก็กำลัง เขียวใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นนี่ มึงตะไคร้ตะ ตะไคร้กำลังขึ้นเต็มเลย แตกยอดออก เนี่ย ใส่ไฟ พวกนี้มันเป็น แม่ทิพย์ว่านอันนั้นไปแน่แล้วจ้ะว่านใน ผักชีจีนไหมจ้ะ ผักชีจีนนี่มันสิทนความหนาวจังซี้เขาขึ้นใหม่นี่เห็นบ่จ้ะ แต่ว่ามันมีหนูในเนี่ยเห็นจังสิเห็นบ่จ้ะ ผักชีจีน มันมีหนูในนี่นี่บ่เหลือได้จ้ะมันกินหมดแหม เนี่ย วันนี้ตัวนี้ทำมามึงตัวนี้น้ำกันได้จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ทิพย์จะอัปเดตให้มึงจ้ะ ตัวนี้ เป็นผักกระแยงแม่ทิพย์แม่จ้ะ แม่ทิพย์เอามาไว้ใต้ไฟนี่ สิมึงว่า เขาสิขึ้นบ่จ้ะเนี่ย เขายังบ่ได้ตายดีจ้ะบ่ได้ตายนี่ ต้นเขายังอันนี้อยู่ต้นน้อย ต้นน้อยเขาก็มีอยู่จ้ะ แม่ทิพย์มาไว้ใต้ไฟถ้ามึงเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่ทิพย์จะอัปเดตให้มึงว่า เขาสิฟื้นคืนมาบ่ ผักกะแยงนี่จ้ะ เนี่ย แต่ว่าแนวอื่นน่ะจะได้ปลูกใหม่จ้ะแต่ว่าต้องกำจัดของในนี่กัน มีตัวอิหยังตัวกินผักในนี่อยู่จ้ะ สิกำจัดออกก่อน จึงสิได้ใส่นี่ ได้ปลูกจ้ะ ห้อยเขากินมึงเนี่ยจ้ะ เขากัดกินเมิดพู้นน่ะ ไหนจ้ะมึงเนี่ย แรดิชแม่ทิพย์เขากัดกิน ก็ของบ่ได้กินจ้าเที่ยจ้ะมึงเนี่ยเขากัดกินลงเสีย มันหมดเลย เนี่ย เขาดึงกินคืออหยังนี่แม่จ้ะ ถ้าต้นน้อยๆเขาก็จะลกขึ้นเลยนี่คันต้นน้อยๆเห็นบ่เขากัดเขาลกขึ้นเนี่ย เขาลกขึ้นหมด ก็เลยต้องกำจัด อันนี้ก็บ่แม่นน้อยๆเด้จ้ะมึงเนี่ยจนหลอนหมดมึงเนี่ย ต้นไอ้ ไอ้ อิหยังอะ กะหล่ำแม่ทิพย์แม่จ้ะเนี่ย เดี๋ยวแต่หลอนจังซี่หมด เขากิน ต้องจัดการ นี่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์เอ่อ ตั้งเวลาไว้ตอนสามโมงแลงจ้ะว่าให้ไฟเขาเปิด ไฟก็เปิดเลยจ้ะเนี่ย ตอนสามโมงแลง เพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้วจ้ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยจ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์ก็สิได้เริ่มปลูกผักจ้ะ ไฟนี่มันบ่ฮ้อนมันบ่เฮ็ดให้ฮ้อนเด้จ้ะ แต่ว่ามันเป็นไฟแบบไฟแสง แสงปลูกผักไหมจ้ะไฟแสงใส่แสง แต่ว่ามันมีสี่หลอดจ้ะแต่ว่านี่แม่ทิพย์ปลูก อ่าแม่ทิพย์อ่า เฮ็ดแค่สามหลอดไหมจ้ะเอาตั้งแค่สามหลอด เปิดแค่สามหลอดจ้ะเพราะว่าหลอดหนึ่งมันบ่ทันได้มีหยังแม่ทิพย์ก็เลยปิดไว้บ่ทันได้เปิดจ้ะ บัดนี้ก็สิได้มาเริ่มปลูกแล้วจ้ะ แสงเขา กรีนเฮาส์มันใหญ่จ้ะไฟสี่หลอดเนี่ยมันบ่พอดอก ถ้าจะเอาแบบเต็มที่อะจ้ะบ่พอ เพราะว่ากรีนเฮาส์มันใหญ่ ก็ยังดีกว่าบ่มีจ้ะ